รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้นะคะมางานรับปริญญาของแหวนนั่นเอง
你的粉丝想知道你什么时候来泰国。
อันนี้ถ้าแหวนไปได้แหวนก็ไปทันทีเลย
ฮัลโหล大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการจีนแจ่มจ้านนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษมค่ะ ให้ทุกคนทายค่ะว่าตอนนี้我在哪个国家呢？我在哪个国家呢？ตอนนี้เพชรอยู่ที่ประเทศไหนคะ ลองส่องออกไปข้างนอกให้ทุกคนดู ไม่รู้ว่าจะเดาถูกกันหรือเปล่า
你们要把东西都带走吗？
东西
你东西放在这边是不是？
嗯，
那走吧，走吧。
好的好的，等一下。
我们先下去等你们。
โอเค แม่เราไปข้างล่างกันดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีจากเมืองจีนค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศจีนค่ะทุกคน มางานสำคัญนะคะ ของเพื่อนรักของฉันเอง <laughs> วันนี้นะคะมางานรับปริญญาของแหวนนั่นเอง แหวนจบป.โทแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากหาข้ออ้างกลับมาเจอนาง <laughs> ก็เลยนี่ค่ะเราจะมาแสดงความยินดีกับแหวนกันนะคะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูดีกว่าว่า งานรับปริญญาของที่จีนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง รอชมกันเลยในคลิปนี้ค่ะ ประตูชีเหมิน เราจะต้องผ่านด่านสแกนหน้าเข้าไปก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาดูไม่เข้มงวดเลย จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้ามาในโรงเรียนเราจะต้องสแกนหน้าก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลอยู่เนี่ยประตูมันจะไม่เปิดให้เรา แต่ว่าเหมือนกับวันนี้น่าจะเป็นแบบงานที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองมานะคะ เขาก็เลยแบบไม่ได้ทำสแกนหน้าไว้นะคะ ใครก็เข้าได้เลยวันนี้毕业快乐แปลว่าสุขสันต์วันรับปริญญา สุขสันต์การจบการศึกษานะคะ毕业快乐บรรยากาศตอนนี้นะคะ ตอน 6:45 เช้ามากๆ ยังไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ อันนี้เป็นเสี่ยวปายเชอร์ค่ะทุกคนเสี่ยวปายเชอร์ก็คือรถขาวที่จะพาเรานั่งไปรอบๆโรงเรียนได้ นี่ แก๊ง毕业生แก๊งบัณฑิต Sneak peek ค่ะทุกคน เห็นบรรยากาศด้านในไหม ตรงนี้จะเป็นบัณฑิตหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน แล้วสภาพอากาศวันนี้ก็คืออึมครึมมากเลยนะคะ อินเทียน <sighs> อินเทียนจริงๆ ยังเสียวอยู่เลยว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ฝนอย่าตกนะ ฝนอย่าตก
往前走上。
出席今天典礼并在主席台上就坐的。升国旗，奏唱国歌。
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพิธีแล้วนะคะกำลังจะเปิดพิธีกันเนาะก็ได้ยืนเคารพเพลงชาติของเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดพิธีอยู่เลยค่ะ
2024届毕业生宣誓：铭记母校校训，谨遵师长教诲，知力行笃，立诚致广，忠于祖国，服务人民，奉献社会，努力成为国民表率，社会栋梁，为民族振兴和社会进步奋斗终生。
เราเห็นบัณฑิตของเราแล้วนะคะ เขาพูดอะไรอยู่คนเดียว นี่พูดคนเดียวเหรอ <laughs> นี่พูดคนเดียวเหรอ
他在采访。
อ๋อสายฝั่งโอเค
要提亮一下就好了。然后你用一个浅的给它画在上面，就是画在这个上面，再提亮一下。
我没有，
没有那个颜色的，那
没有
算哦，那你用那个可以，用那个
不是随便。
对，我看一下。
刚在。
我觉得下面比
嗯。
太暗了。
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในฮอลล์ที่ใช้เป็นสถานที่รับปริญญาของที่นี่แล้วนะคะ จะบอกว่ามันแตกต่างจากที่ไทยมาก เพราะว่าถ้าเป็นของที่ไทยเนี่ยเราจะต้องแบบ
จะมีแบบใส่ผิดใส่กระเป๋าหนีปะ
ใส่ผิดคืออะไร
ก็คือ
什么
กุญแจของน้องสาวอ่ะ พังอ่ะ ไม่มีใช่ไหม
没有吧รู้สึกว่าการรับปริญญาที่จีนเนี่ยจะค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยเนาะก็คือ ตอนแรกคิดว่าเข้ามาในฮอลล์เนี่ยจะต้องมีการเรียกชื่อเนาะ คนนี้หลียาถิงยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเลยนะคะ ก็แค่เหมือนแต่ละคณะเนี่ยมาต่อแถวกันเนาะแล้วก็ขึ้นไปรับกับอาจารย์ของเขานะคะ แล้วก็ส่วนแบบญาติๆพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถเข้ามานั่งรอถ่ายรูปลูกหลานได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเพชรก็รอคิวแหวนอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำหน้าที่เป็นตากล้องเก็บภาพให้ทางภาพและวิดีโอ รอดูจ้า ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จงานที่ฝูโจวแล้วก็คือ มางานรับปริญญาของคนนี้ <laughs> เขาหลับค่ะทุกคน <laughs> พอเสร็จงานแล้วใช่ไหมเราก็เลยจะไปเซี่ยเหมินต่อค่ะตอนนี้ก็เลย นั่งรถไฟไปเซี่ยเหมิน โดยที่พรุ่งนี้เราจะไปงานมั่นของ ไม่ใช่ของ
เชอรี่
ไม่ใช่ของยาถิงค่ะ <laughs> ของเพื่อนแหวนค่ะชื่อเชอรี่
ใช่แล้วพี่จะไปเชียงรายได้ยังไงนั่งเครื่องบินหรือนั่งรถไฟแบบนี้
นั่งเครื่องบิน
อ๋อโอเคได้
坐火车太久了
อ้าวจริงจริงจริงๆหนีไปรออ่ะก็ต้องแบบนานนะ ประมาณ2 ชั่วโมงป่ะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ เหลียงเจียนไทจู
อ๋อถูกก็ถูกนะ
ใช่ถูก เดี๋ยวเราจะให้หยาถิงนอนก่อนนะคะ เจอกันที่เซี่ยเหมินค่ะ สัมภาษณ์บัณฑิต
ค่ะได้ค่ะ
นี่ก็คือ我们的毕业生นะคะ บัณฑิตของเรา
แหวน
<laughs> ถามดีกว่าเป็นไงบ้างเรียนจบแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกเหนื่อย
นี่เรียนกี่ปีนะป.โท
<laughs> ปอโทเรียน2 ปี
2 ปี
ใช่
เก่งมากอ่ะนี่ในที่สุดก็เรียนจบนี่ทำเรื่องอะไรทีสิทธ์อะ รุ่นเหมือนอะ
เออพูดภาษาไทยไม่เป็น
ภาษาจีนแก
<laughs> พูดเป็นภาษาไทยไม่เป็นอ่ะก็คือทำเกี่ยวกับการสอน
อ่ะ
ใช่ใช่
สอนอะไรอะ
สอนชีววิทยาไง <laughs>
อ๋องั้นตอนนี้นี่ก็อยากเป็นคุณครูชีววิทยา ไม่อยากเป็นแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างเรียนจบแล้ว
เออก็รู้สึก แบบเรียกว่าอะไรไม่อยากเรียนจบอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
จริงป่ะ
อยู่โรงเรียนดีจริงๆดี
นี่ชอบเรียนหนังสือใช่ป่ะ
ไม่ไม่ <chuckles> ไม่ชอบเรียนหนังสือแต่เพราะว่าเป็นปอโทอ่ะเขาจะไม่ให้เรียนหนังสือแบบต้องไปเข้าห้องเรียนแบบเนี้ย
อ่า
เราจะแบบเรียนเองได้ใช่แบบไม่มีใครสนใจเราไม่มีใครมา
อ่าฮะ อ่า
เออต้องบอกว่าในวันนี้ต้องไปเรียนนะต้องตื่นเช้าอันนี้ไม่มีอ่ะเออมีอิสระ
เออเออเออ อ๋อ อ่าก็เลยชอบแบบนั้น
ใช่ ใช่
อ๋อ โอเคแล้วเรียนจบแล้วจะทำอะไร
เรียนจบแล้วยังไม่รู้ <laughs>
นี่你的粉丝想知道你什么时候来泰国
อันนี้ถ้าแหวนไปได้แหวนก็ไปทันทีเลย อืม
<laughs> ตอบไม่ได้
แต่ตอนนี้คือไปไม่ได้อ่ะมีเหตุผลบางอย่าง
อืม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  เมื่อกี้นะคะแหวนเอาการ์ดงานมั่นของเพื่อนมาให้ทีนี้我想知道แล้ว你จะมั่นเมื่อไหร่
ไม่รู้ <laughs> ถ้าผมมั่นว่าจะชวนหนีมาอีกทีนะ
ได้ตอนนั้นบอก
มาเป็นพิธีกร พูดภาษาไทยเหรอ
อ้าวแล้วเราจะคนในงานจะฟังรู้เรื่องยังไง
<laughs> โอ้ฟังก็พอ
บ่ได้ นี่
ให้มันมีไทยสไตล์ให้
แบบแปลไทยจีนแปลไทย
ใช่ ใช่มีแบบ มีของแบบไทยสไตล์นิดนึง
นิดนึงหรือต้องหาพิธีกรภาษาจีนคนหนึ่งแล้วบอกเป็นภาษาไทย
เออ
เออใช่
ไม่ใช่ถ้าวัวได้มีโอกาสไปจัดอะไรงานที่ไทยผมต้องให้你มาเป็นพิธีกร
อืม 可以ได้ ใช่แต่ว่าแล้ว你的嘉宾怎么办要飞去泰国吗 <laughs> 为了雅婷 <laughs> น่ารักมากพรุ่งนี้เราจะไปงานหมั้นของเพื่อนแหวนกันค่ะ ตอนนี้มาถึงงานของเพื่อนแล้วนะคะ ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงถ่ายรูปโพลารอยด์กันค่ะ <laughs> ก็มาช่วยเขาถ่ายรูป น่ารักกันมากเลยทุกคน แล้วเพชรรู้สึกว่าทั้งสองคนแอบมีความน่าคล้ายกันด้วย เพราะอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน <laughs> เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูดีกว่า ทุกคนน่ารักมากเลย เพชรกับแม่เป็นคนไทยสองคนค่ะ <laughs> แล้วก็พูดภาษาอังกฤษภาษาจีนปนๆกัน <laughs>
One, two, three.
โพลารอยด์เสร็จแล้ว น่ารัก
พอใช้คำว่างานมั่น บางคนก็อาจจะนึกภาพเป็นงานมั่นสไตล์จีนใส่ชุดแดงเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆ ระหว่างเจิ้นเจิ้นกับเซบาสเตียน แล้วก็เพื่อนๆสมัยเรียนค่ะ เหมือนเป็นปาร์ตี้ที่เขาได้มาใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนหลังจากที่ไปอยู่ต่างประเทศมานาน แล้วก็ได้มาแนะนำเซบาสเตียนให้เพื่อนได้รู้จัก แล้วก็เป็นครั้งแรกของเซบาสเตียนค่ะที่ได้มาที่ประเทศจีนด้วย ปาร์ตี้เล็กๆนี้นะคะ ก็เลยออกมาอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเพชรก็มีของฝากมาฝากเขาด้วยค่ะ Vlog นี้ก็เก็บภาพมาฝากประมาณนี้ค่ะทุกคน ฝากติดตามกันอย่างเหนียวแน่นต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย